บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่13เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง สิ่งใหม่ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่43ข้อ14ถึง21นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่43ข้อ14ถึง21ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าผู้ไถ่ของเจ้าองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เพื่อเห็นแก่เจ้า เราจะส่งไปยังบาบิโลนและเราจะนำเขาทั้งหลายลงมาเป็นผู้ลี้ภัยสิ้น คือพวกเคนเดียในกำปั่นที่เขาทั้งหลายเคยโห่ร้อง เราคือพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ของเจ้า เป็นผู้สร้างของอิสราเอลเป็นกษัตริย์ของเจ้า พระเจ้า ผู้ทรงสร้างทางในทะเล สร้างวิถีในน้ำที่มีอานุภาพ ผู้ทรงนำรถรบและม้ากองทัพและนักรบออกมา เขาทั้งหลายนอนลงด้วยกันและลุกขึ้นไม่ได้ เขาทั้งหลายสูญไปและดับเสียเหมือนไส้ตะเกียง ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง สัตว์ป่าทุ่งจะให้เกียรติเรา คือหมาป่าและนกกระจอกเทศเพราะเราให้น้ำในถิ่นทุรกันดารให้แม่น้ำในที่แห้งแล้ง เพื่อให้น้ำดื่มแก่ชนชาติผู้เลือกสรรของเรา คือชนชาติที่เราปั้นเพื่อเราเอง เพื่อเขาจะถวายสรรเสริญเรา คุณผู้ฟังครับ การทำเกษตรเป็นเรื่องที่ยากนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำจืด เพื่อแก้ปัญหานี้บริษัท Seawater Greenhouse จึงได้พัฒนาสิ่งใหม่ที่เรียกว่าบ้านหล่อเย็นขึ้นในโซมาลิแลนด์ทวีปแอฟริกา และในประเทศอื่นๆที่มีสภาพอากาศคล้ายกัน นะครับบ้านหล่อเย็นนี้นะครับได้ใช้ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อฉีดน้ำทะเลลงบนฝาผนังที่ทำจากกระดาษแข็งลูกฟูก เมื่อน้ำไหลลงมาตามผนังเกลือจะไปเกาะอยู่ด้านหลังขณะที่น้ำจืดส่วนใหญ่จะระเหยอยู่ภายในโครงสร้าง ทำให้เกิดความชื้นซึ่งพืชผลสามารถงอกงามได้ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าทรงสัญญาผ่านอิสยาห์ว่าจะทำสิ่งใหม่ เมื่อพระองค์ทรงจัดเตรียมแม่น้ำในที่แห้งแล้ง สำหรับคนอิสราเอลในสมัยโบราณ สิ่งใหม่นี้นะครับตรงข้ามกับสิ่งเก่าที่พระองค์เคยทำ เพื่อช่วยกู้ประชากรของพระองค์จากกองทัพของอียิปต์นะครับยังจำเรื่องทะเลแดงได้หรือไม่ พระเจ้าต้องการให้ประชากร ของพระองค์ระลึกถึงอดีต แต่ก็อย่าให้อดีตเข้ามาบดบังการที่พระองค์จะเข้ามามีส่วนในชีวิตปัจจุบันของพวกเขาพระองค์ตรัสว่าดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร คุณผู้ฟังครับ การมองย้อนกลับไปในอดีตอาจช่วยเสริมความเชื่อของเราถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าแต่การมีชีวิตที่จมอยู่กับอดีตอาจทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งใหม่ๆ ที่พระวิญญาณกำลังทำในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ทูลขอพระเจ้าเพื่อที่จะให้พระองค์ทรงสำแดงกับเราว่าในปัจจุบันทรงเคลื่อนไหวเช่นไรทั้งในการช่วยเหลือ การสร้างใหม่ และการค้ำจุนประชากรของพระองค์ นะครับขอให้การตระหนักรู้นี้กระตุ้นให้เราร่วมมือกับพระองค์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้อื่นทั้งไกลและใกล้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูนะครับว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรใหม่ในชีวิตของคุณบ้าง นะครับและพระองค์ทรงใช้คุณเพื่อสัมผัสชีวิตของผู้คนและช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ และกระทำสิ่งใหม่อยู่เสมอ ขอทรงช่วยให้เราวางใจว่าจะทรงตอบสนองต่อความต้องการของเราที่เปลี่ยนไป คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมี ข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือต้องการจะติดต่อ มายังทีมงานของเรา นะครับก็สามารถที่จะติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข027185166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมทีมงานที่โอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน